นะ ต่ายผมก็ได้ผมก็ได้ผมวิ่งเข้ามาหาครับกระต่ายผมวิ่งเข้ามาหา เออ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 เห็นไหมเคยเห็นมีมีกระต่ายวิ่งเข้ามาหา ถ้าวิ่งมันวิ่งเข้ามาอ้อน วิ่งเข้ามาอ้อน มากัดผมเลย อยากมาเล่นด้วย แต่มันกลัวนะมันกลัว ต้องสูงมันกลัว เห็นมันกลัวมันกลัวมันกลัวมันไม่กล้าอยู่นาน น้อย น้อยน้อยน้อย น้อย อืม น้อย ผมไม่ได้ให้อาหารมัน มันวิ่งเข้ามาหาเองมันอยากเล่นด้วยมันอ้อนมันขี้อ้อน อาหารมันก็มีนะครับเนี่ยอยู่ในกรง มันก็มี นิสัยมันขี้อ้อนนะ เดี๋ยวมันซุกอย่างเงี้ย ขาดความอบอุ่น แต่ ต่ายเลี้ยงมาหลายตัวไม่เคยเป็นเห็นเป็นอย่างนี้เลย ถึงไม่สวยแต่ ก็ขี้อ้อนอย่างเงี้ยผมชอบมากกว่ากระต่ายที่สวยอีก มันขี้อ้อน แต่มัน ถ้าผมไม่ลุกเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ย อยู่ข้างๆผมเนี้ย ถ้าผมไม่ลุกไปไหนก็อยู่อย่างนี้แหละ ไม่ได้เข้ามาหาเพราะว่าอยากกิน ข้าวอยากกินอะไรนะครับ เข้ามาเฟียอย่างนี้เฉย นอนนะ อย่างเงี้ยไม่ลุกเข้ามาอยู่อย่างเงี้ย เช็ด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 โดนแกล้งแล้วโดนแกล้งแล้วโดนแกล้งแล้วโดนแกล้งไม่ให้ลุกแล้วไม่ให้ลุกแล้ว นอนสบายแล้วนี่นอนสบายแล้วก็ไม่ต้องลุกเลยถ้านอนสบายเนี่ยนี่นี่ อืมนอนสบายเหรอนอนสบายเหรอ ถ้านอนสบายแล้วนี่นี่นี่ สบายก็ไม่ต้องลุกเห็นไหม อืมเช็ดเลยเช็ดเลยนอนสบายเริ่มจัดการเลย นอนสบายแล้วเกาหูให้เกาขาให้นอน ตัวเนี้ย ต่ายเชื่องมาก พันธุ์นี้ผม ได้มาเนี่ยครับ เขาก็ว่ามันมี ดี เอ็น เอ ความเชื่อง สัตว์แต่ละตัวไม่เหมือนกัน ตัวเนี้ย ได้ได้ลูกตัวนี้มากเลย สายพันธุ์ ตัวนี้เชื่องมาก เลี้ยงมา ไม่เคยมีเลยตัวไหนวิ่งเข้ามาหาคน ตัวเนี้ยวิ่งเข้ามาหาคน ไม่ได้มาขออาหารด้วย ประมาณว่าเหมือนกับเข้ามาประจบ เหมือนกับเขารู้เขาฉลาดว่า ถึงเราไม่ได้อาหารให้อาหารจากมือ แต่เขารู้ว่าเราเป็นคนให้อาหาร เขาก็จะวิ่งเข้ามาประจบเรา แต่ไม่ได้แบบเข้ามาขอกิน ขยันขยอให้เราป้อนอาหารให้ เข้ามาประจบ มานอนด้วย มาคอเคลียร์ด้วย ฉลาดนะครับ อยากรู้ว่าลูกของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนเขาหรือเปล่า ตัวนี้อายุก็ยังไม่ถึงปีเลย น่าประมาณสัก ห้าเดือนประมาณนี้แหละ ห้าหกเดือน เดี๋ยวผมจะให้อายุสักประมาณสักเกือบปีหนึ่งนั่นแหละ ก็จะเอาผสมพันธุ์ เชื่องมาก การเลี้ยงของผมเนี่ยผมก็เลี้ยงแบบเปิดเลยนะครับ ปล่อยเลย ปล่อยเลยอยู่ปล่อยกรงเปิดเลย เขาเนี่ยเขาจะไม่ไม่เคยไปมากกว่าพื้นที่นี้ ไม่เคยลงบันได ไม่เคยลงบันไดจะจะอยู่แค่นี้แหละ จะอยู่แต่แค่ตรงบันไดของผมแค่นี้แหละ ฉลาดมาก พื้นที่ที่ว่า กระต่ายทุกตัวผมอยากปล่อยนะ ไม่อยากใส่กรงด้วยซ้ำ ขออย่างเดียวขอให้เขาถ่ายอุจจาระอะไรอยู่ในกรง แต่ก่อนตอนเล็กๆนี่ก็ถ่ายอยู่ในกรงนะ แต่ไม่รู้เป็นไรรู้สึก โดนตามใจกินอาหารเม็ดมากก็ถ่ายเป็นน้ำ เลยถ่ายเรี่ยราดช่วงเนี้ย อืม โอเคครับ ตามถ้าเกิดอยากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วลงลงให้เพิ่มนะครับ น่ารักมาก นิสัยดีมาก ชอบเงี้ยไม่ต้องสวยมากแต่ว่านิสัยอย่างเงี้ยโอเคเลย เอ้ยสวยแต่ว่าดื้อจับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไม่น่าเลี้ยงหรอกผมว่า สวยไปก็อยู่แค่โชว์เล่นด้วยไม่ได้ ฉลาด ฉลาดมาก น่ารัก เขาจะอยู่อย่างนี้กับผมตลอดถ้าผมไม่รู้เขาก็อยู่อย่างนี้แหละอ้อนอยู่อย่างเงี้ยนอนอยู่อย่างเงี้ยย้อนอยู่ข้างผม เราต้องลุกขึ้นไปทำธุระ อันนี้กรงผมทำเองนะเนี่ยไม่ใช่ทำหรอกแฟนทำ ผมตัดเหล็กให้เขา เออ ลองเป็นรองพลาสติกด้วยก็จะได้ไม่เจ็บขา โอเคครับ แค่นี้ก่อนแล้วกัน นอนสบายเลยนะสบายเลย นอนสบายเลยสบาย สบายนะสบายนะ สบายนะสบายเลย น้อยน้อย น้อยน้อย น้อย น้อยน้อยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้อยน้อย น้อย ไม่ยอมขยับแล้วไม่ยอมขยับแล้วไม่ยอมขยับแล้ว ไม่ยอมขยับแล้วไม่ยอมขยับแล้ว ไหนนะไหนนะ ไหนนะมานี่แล้วมานี่แล้วมานี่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 ไม่เรียกได้เหมือนกับสุนัขเลยกระต่ายหรือสุนัขนี่ อยากเราวิ่งมาเข้ามาหาเลย วิ่งเข้ามาหาเลยวิ่งเข้ามาหาเลยนี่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  วิ่งเข้ามาหาเลยมัน นี่เกาคอเกาคางมันก็พยายาม ไหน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  ไหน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  มานี่แล้วมานี่แล้ว นี่ มันมันนึกว่ามันจะได้กินอาหารวิ่งเข้าไป มันมามามาอ้อนเรา เมื่อเราเอาอาหารมาให้มันแล้วมันฉลาด มาอ้อนขออาหาร แต่แบบไม่ไม่ขยันขยอให้เราป้อนจากปากเพราะเราไม่เคยป้อนจากปาก เราจะใส่โถให้มันกิน มันรู้มันจะมาออกมาจะอ้อนเรา น้อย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  เฮ้ย ทำไมไม่เอามาให้กินวะ ไปหาถ้วยอาหาร ข้างบนมันมีมันรู้เลย มันไม่ยอมกินอยากให้เราใส่เยอะๆอืม อืม นี่ มันนี่มันนี่มันนี่นี่ นี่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  ไหนนะ ลองเข้าไปแล้วหาหาอีกคนหนึ่งลงมาหาไหมจะหาลงมาลงมาหาไหม ลงมาหาไหมอีกคนหนึ่งลงมาหาไหม <laughs> คนนี้ไม่ยอมให้ <laughs> ไม่ยอมให้ไม่ยอมให้กินนี่นี่ ไม่ยอมให้ไม่ยอมให้กินเลย ดีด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 ใหญ่เลยดีดใหญ่เลย ดีดใหญ่เลยดีดใหญ่เลย อยากให้มันกินหญ้าเยอะๆเออมันกินหญ้าไม่อยากป้อนอาหารเม็ดเดี๋ยวนี้ก็ ให้อาหารเม็ดมันน้อยลง มันกินหญ้าเยอะๆมันไม่ยอมกินหญ้าท้องมันร่วง อืม อืม ไง มันกินหญ้าเยอะๆหัดกินหญ้าเยอะๆป้อนน้อยๆ ไม่ค่อยอยากให้อาหารเม็ดแล้วนะ กินหญ้าเยอะๆ ทำไม เฮ้ย ดีดดีดไม่ยอมทำไมไม่ยอมเอาหญ้า อาหารเม็ดมาให้กินนะ ดีดใหญ่เลยดีดใหญ่เลย วน บนกล่องข้าววนกล่องข้าวไม่มีกล่องข้าวไม่มี พอแล้วพอแล้วไม่ให้กินแล้วกินหญ้านะกินหญ้านะ ท้องจะได้พักท้องบ้างจะได้ไม่ร่วงท้องร่วง ท้องร่วงท้องร่วงนะนี่ตอนนี้หมอจ้องหน้าแล้วไม่จะให้กินข้าวสักที ไม่ให้กินไม่ให้กิน นี่มีใครมามีใครมานี่น้อยๆดูใครมีใครมา น้อยๆมีใครมา เสียงตุ้มเมื่อกี้มีใครมาละ นี่ใครมาใครลงมาน้อยเห็นใครไหม นี่มันมันอยากกินมันดิ้นมันโดดไปโดดมาอย่าเลย ใครมาใครลงมา
อะไรน้อยๆ
น้อย
สกปรกอีกแล้ว
น้อยไม่ได้กินข้าวน้อยอยากกินข้าวเฮ้ยไปอ้อนละไปอ้อนละ ไปอ้อนละไปอ้อนละไปอ้อนละ
สกปรกอีกแล้วสกปรกอีกแล้ว
อืม อ้อนขอ ไปอ้อนมาลงมาก็มาอ้อนแหม น้อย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  นี่คือแล้วที นี
กิน่แค่นั้นแหละสกปรกเห็นไหมพื้นสกปรกหมดแล้ว
แม่ต้องกำจัด
สกปรกไหมทีนี้
เดี๋ยวผมก็กินได้แค่นั้นแหละ
อืม สกปรกหมดแล้วสกปรกหมดแล้วกัดขาด้วยกัดขาด้วย กัดขาด้วยควรด้วยกัดขาด้วยควรด้วย น้อยๆไม่เคยตัดเล็บเลย
ไม่ค่อยได้อุ้มมัน
ทำให้ไม่ ไม่ได้ใส่ชุดนี่มาถ่ายวิดีโอทำไม
<laughs>